ยี่สิบห้า สุสานที่ไม่ใช่ของพระองค์แต่เดิม ด้วยขนาดและแผนผังที่ไม่เหมือนสุสานฟาโรห์ตามแบบแผน ทำให้นักอียิปตวิทยาเชื่อว่า สุสานเควี หกสิบสอง ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นสำหรับตุตันคาเมนตั้งแต่แรก มีความเป็นไปได้สูงว่า สุสานนี้ถูกเตรียมไว้สำหรับบุคคลอื่น อาจจะเป็นไอ ผู้สืบทอดราชบัลลังก์หรืออาจจะเป็นของราชินีเนเฟอร์ติติ แต่เมื่อตุตันคาเมนสิ้นพระชนม์ก่อนวัยอันควร จึงต้องนำสุสานที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ที่สุดนี้มาใช้แทน ยี่สิบหก น้ำมันอาบศพที่เผาไหม้ตัวเอง หนึ่งในความท้าทายที่โฮเวิร์ดคาร์เตอร์พบ คือมัมมี่ของตุตันคาเมนติดแน่นอยู่กับโลงทองคำชั้นในสุด การศึกษาในภายหลังพบว่า น้ำมันและเรซินที่ใช้ในกระบวนการทำมัมมี่ ได้ทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับผ้าลินินและอากาศที่ถูกผนึกไว้ทำให้เกิดความร้อนสูงจนเกือบจะเกิดการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นเอง ส่งผลให้พระวรกายไหม้เกรียมและติดกับโลงศพอย่างแน่นหนา ยี่สิบเจ็ด หัวใจหายไป ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ หัวใจคือศูนย์กลางของสติปัญญาและความรู้สึก และจะถูกทิ้งไว้ในร่างมัมมี่ เพื่อนำไปชั่งกับขนนกแห่งความจริงในโลกหน้า แต่หัวใจของตุตันคาเมนกลับหายไป ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติอย่างยิ่ง ยังไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัดสำหรับเรื่องนี้ บางทฤษฎีสันนิษฐานว่า หัวใจอาจเสียหายอย่างหนักจากอุบัติเหตุ หรืออาจถูกนำออกด้วยเหตุผลทางพิธีกรรมบางอย่างที่ยังไม่เป็นที่เข้าใจ